ที่บูธฮุนไดครับ ครั้งนี้แปลกตามากๆ แล้วก็เขาได้นำรถตระกูล N-Line ที่เป็นเอกลักษณ์ของทางฮุนไดมา Hyundai CRETA N มาด้วยราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มิติตัวรถความยาว สี่พันสามร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร แล้วก็เรื่องระยะฐานล้อ สองพันหกร้อยสิบ มิลลิเมตร ground clearance สองร้อย มิลลิเมตร แล้วก็บรรจุถังน้ำมัน สี่สิบ ลิตร ดีไซน์ทางด้านหน้าค่อนข้างดูโฉบเฉี่ยว แล้วก็ดูแปลกตา เป็นรถรุ่นใหม่เลยก็ว่าได้นะครับความเป็น N-Line เนี่ยมันแฝงอยู่ในทุกอณูแบบนี้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นชุด Daytime Running Light นะครับ ที่ มี detail ข้างในอ่ะเป็นเม็ดพิกเซลนะครับ โอ้ <laughs> กล้องแบบอาจจะมองยากนิดนึงนะ คือสวยงามมากๆครับ แล้วก็ตัดด้วยสีดำ gloss แบบเนี้ย โอ้โห สวยงามจริงๆนะครับ ตรงนี้เป็น แอล อี ดี ทุกชิ้นเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ชุดโคมไฟหน้า แอล อี ดี Reflector ของเขานะครับ ก็จะเป็นสะท้อนแล้วก็ฉายออกมาทางด้านหน้า นี่จะมีสี่ช่องแบบนี้นะครับ ตัดกับด้วยสีดำ ตรงนี้จะออกกึ่งเงาเนาะเออสวยๆเลย แล้วก็มีช่องดักอากาศอยู่ตรงด้านนี้นะครับ โลโก้ N-Line แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับ คันนี้จะมีกล้อง สามร้อยสิบ องศามาให้แบบนี้นะครับ บิวเนียนมาก แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโลโก้ของ Hyundai นั่นเองครับ ทางด้านล่างตรงนี้ก็จะมีตัวเรดาร์นะครับ ที่เขาทำงานควบคู่กันกับตัวกล้องด้านบนของ Hyundai Smart Sense เกี่ยวกับเรื่องระบบความปลอดภัยต่างๆนานาของทาง Hyundai นะครับ หรือระบบช่วยขับขี่เขาก็มีมาให้ วิ่งตามเส้นเลนก็มีมาให้เช่นเดียวกัน กรอบเฟรมตรงนี้ก็จะเป็นสีเทาออกดำๆนะครับ ตัดให้มันดูลงตัวแบบนี้เลย ดีไซน์ลายล้อนะครับทำมาสวยไม่แพ้กันเลย ก็คือจะเป็นโครเมียมตัดกับสีเทาดำแล้วก็โลโก้ N-Line ตรงกลางแบบนี้นะครับ มีพ่น สีแดงของตัวเบรกด้วยนี่บ่งบอกความเป็น N-Line นะครับ มีแบบแซมแซมตัดดูมันดูลงตัวดี แล้วก็ยางเนี่ยเป็น Goodyear ครับ ขนาด สองหนึ่งห้าทับห้า อาร์ สิบแปด ตรงนี้ก็มีโลโก้ N-Line นะครับผม แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นสีดำ เหมือนกันกับ two-tone ทางด้านโครงเสาเนาะ ไฟเลี้ยวมีมาให้ครับ กล้องสามร้อยหกสิบองศา แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เขามี blind spot มาให้เช่นเดียวกัน ทางด้านบนนะครับก็ทำสอดรับกันกับตัวชุดโคมหลังคาบานหน้าต่างอะไรอย่างนี้เนาะ เป็นสีดำแบบนี้นะครับ เป็น Panoramic Glass Roof สามารถเปิดได้หนึ่งตอน แล้วก็มีม่านให้ เมื่อจับประตูนะครับ เพื่อนๆจะได้ตัว Smart Key ที่กดปุ๊บล็อกแล้วกดปลดล็อกนั่นเองครับ เราถอยมาให้ดูด้านข้างเต็มๆของตัวรถนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหน โอ้โห สีแดงของเขา มันตัดกับดำลงตัวมากๆครับ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับผม ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็น Torsion Beam ยางหลังก็ขนาด สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบแปด นะครับ แล้วก็จะได้พ่นสีตัวเบรกมาแบบนี้เช่นเดียวกัน rack ทางด้านบนนะครับเขาจะเขียนเลยว่า do not apply load ก็คือจะเป็น rack เหมือนเป็น rack แต่งนะครับ ไม่ใช่ rack สำหรับแบบยึดเกาะหรือไว้ขนของเนาะ shark fin ทางด้านหลังมีมาให้นะครับผมแล้วก็ชุดสปอยเลอร์ด้านหลังที่เขาทำเฉดสีเดียวกันกับตัวชุดโครงทางด้านบนนะครับ two-tone คือทำมาสวยแบบนี้เลย ไฟเบรกดวงที่ สาม เป็น แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็มีก้านปัดน้ำฝนให้รวมทั้งทางด้านหลัง คือพอเป็น N-Line เนี่ยมันสวยงามมากแบบนี้นะฮะ จะเป็น Full แอล อี ดี เลยก็ว่าได้นะครับผมก็จะตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับผมแล้วก็ชุดไฟเบรกของเขา คือมันจะเป็นเหมือน layer ทางด้านในครับ จะเป็นกรอบครอบไปแล้วก็ชิ้นงานจะอยู่ทางด้านในตรงนี้นะครับ ลาดผ่านมาจนถึงอีกด้านหนึ่งเลยนะ แล้วก็ตัดสีดำ gloss แบบนี้นะครับ กล้องถอยจะอยู่ทางด้านนี้ แล้วก็มีเขียนแค่ตัว Creta เท่านั้นเองนะครับเซนเซอร์กะระยะทางด้านหลัง หนึ่งจุด สอง จุดนะครับผมฝั่งละ สอง รวมเป็น สี่ นั่นเอง ตรงนี้ตกแต่งมาเป็นท่อคู่ออกจริงแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็หุ้มสแตนเลสมาสวยๆแบบนี้เลย ผมถอยมาให้ดูด้านหลังเต็มๆนะครับว่าตัวรถเนี่ยจะสวยขนาดไหน คืออันจริงๆอ่ะเดี๋ยวจะ pan มาให้ดูว่าตัว Creta ปกติจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่พอความเป็น N-Line เข้ามาสอดรับกับตัวรถเนี่ย มันดูดีขึ้นคนละแบบไปเลยอ่ะ มันดูทันสมัยขึ้นครับ ดูเหมือนกันกับ คือผมเห็นครั้งแรกอ่ะ นึกว่าเป็นรถไฟฟ้าซะด้วยซ้ำนะแต่พอมาดูชื่อ อ้าว Creta ซะงั้น มาเปิดท้ายให้ดูนะครับปึ๊บ ตรงเนี้ยมันจะเป็นการเปิดแบบ manual อยู่นะครับผม แล้วก็ชิ้นงานตรงเนี้ยจะขึ้นมากับตัวฝาท้ายนั่นเองครับ นี่ แบบนี้เลยนะ มือจงมือจับนะครับ โช้คของเขาแล้วก็รวมทั้งตรงเนี้ยจะมีไอคอนที่เป็นตัวลำโพงชุด Bose ของเขานั่นเองครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยจะพับได้นะครับ แล้วก็มาดึงสลักจากตรงนี้นี่เห็นไหมแล้วก็พับลงไปเลยนะอ่ะเราลองพับให้ดูปึ๊บ เออพับง่ายนะ แล้วก็ตัวเบาะไม่ได้มีน้ำหนักอะไรเยอะแยะนะครับนี่การพับลงมาจะประมาณนี้นะ ถือว่า เผื่อเพื่อนๆอยากจะไปแบบท่องเที่ยวหรือว่าขนของอะไรแคมป์พงแคมปิ้งก็ทำได้ แผ่นยางตรงเนี้ยเออให้มาเลยนะครับ คือมันดูดีอ่ะมันดูพอดีกับตัวรถเลยนะครับผมแล้วก็มียางอะไหล่ให้อยู่ทางด้านล่าง sizing เนี่ย น่าจะเป็นไซส์เดียวกันเลยกับตัวรถเลยก็ว่าได้นะครับ แบบนี้เลยเนาะดูผู้โดยสารตอนหลังกัน อืม อืม โอเค กระชับดีนะครับ แล้วก็บานประตูเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลย องศาการเปิดได้เยอะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็บานกระจกดูดิ ใหญ่โตมโหฬาร ตรงนี้จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ มีลวดลายทำธีมให้มันแบบดูมีลูกเล่นนะครับ แล้วก็เพื่อจะได้ชุดลำโพง Bose นะครับ ถึงแปดตำแหน่งด้วยกัน ไอคอนทางด้านหลังเนี่ยมันอาจจะไม่มีนะครับ จะมีโลโก้ Bose อยู่ทางด้านหน้านั่นเอง ที่ใส่ของตรงนี้เนี่ยเราสามารถวางโทรศัพท์ได้นะ iPhone สิบสอง Pro Max นะฮะวางได้เลย แล้วก็ตัวกระจกเนี่ย เราอยากจะลอง ให้ดูจัง แต่ว่า กุญแจไม่มีนะฮะก็ไม่เป็นไร แล้วก็มี trim ที่เดินด้ายเป็นสีแดงนะครับผมตรงนี้จะเป็นวัสดุหนัง soft touch เนาะแล้วก็ที่วางแก้วน้ำ อันเนี้ยต้องระวังนิดนึงนะครับอ่าเราปิดประตูให้ดูเห็นไหม การออกแบบของตัวประตูเนี่ย เวลาเราก้าวขึ้นลงรถต้องระวังนะฮะเลอะ เพราะว่าตัวซีลยางเนี่ยมันจะมาปิดอยู่ตรงนี้นั่นเองครับ พอตัวรถเนี่ยมาในธีมของ N-Line นะครับ ก็จะมีลวดลายสีแดงเดินด้ายสีแดงแบบนี้ แล้วก็มี trim ของตัว N-Line สวยๆแบบนี้เลยนะแล้วก็ ISOFIX นะครับ ต้องแหย่เข้าไปจะอยู่ทางด้านล่างนี้นั่นเองครับ ผิวสัมผัสเขาเลือกมาดีนะ วัสดุ ใช้ได้เลยแบบนี้นะฮะ มีช่องแอร์ให้อยู่ด้านหลัง แล้วก็จะมีช่อง ยู เอส บี Type C หนึ่งสล็อตตรงนี้ที่ใส่คงใส่ของนะฮะ เบาะปรับเขาจะแยกเป็น หกสิบ แล้วก็ สี่สิบ ทางด้านนู้นนั่นเองครับ ผู้นั่งตอนหลังนะครับ องศาการเปิดก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ดูแบบแคบแล้วก็ไม่ได้ดูกว้างจนเกินไปนะครับทำให้เวลาเราขึ้นลงของผู้นั่งตอนหลังเนี่ยทำได้ง่ายนะฮะ แล้วก็เราจะขอพับตัวเบาะให้ดูก่อน ว่าเป็นอย่างไรนะครับ อันเนี้ย position ผู้ขับขี่ผมปรับถอยมาเยอะนะครับ พอดีเมื่อกี้ถ่ายรูปไปแล้วก็ลืมปรับคืน คือเลยโครงเสา B มาซะด้วยซ้ำนะฮะ แล้วก็ ตัวเบาะเนี่ยเวลาถ้าเพื่อนพับลงมาแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันอาจจะไม่ถึงกับแฟลตลงไปเสมือนกับผู้นั่งตอนอที่เก็บสัมภาระทางด้านหลังนะครับ แต่ก็โอเคอ่ะดีกว่าพับไม่ได้เนาะ เขา <laughs> จะแยกเป็น สี่สิบ แล้วก็ หกสิบนี่แล้วก็เวลายกขึ้น เออเบาะเออดูดิมีน้ำหนักเบานะ ผู้หญิงยกได้สบายแน่นอน แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราเอ่อเปิดขึ้นมาเนี่ย ผมจะแนะนำว่าให้เราจับสาย belt เอาไว้แบบนี้นะฮะ แล้วก็ปึ๊บ เนี่ยพอดันลงมาคือมันอยู่เลยนะฮะ พอจับสาย belt มาแล้วเราก็ เสียบสลักสาย belt ตรงทางด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องแบบไปกลัวสาย belt มันจะตีกันกับตัวรถอะไรอย่างนี้เนาะ ลองเข้ามานั่งดู อ่ะ ว้าว สัมผัสแรกเนี่ยที่ผมรู้สึกเลยคือตัวเบาะมีความ support ขาผม มีความ support กับน้ำหนักที่กดลงมาถึง เก้าสิบห้า โลแบบนี้นะครับ มันจะค่อนข้าง firm แล้วก็มีความนุ่มนวลผสมผสานกันอยู่แบบนี้เนาะ โอเคนะเบาะผู้นั่งตอนหลัง แล้วก็จะ ปิดลงมา กระจก sizing บานใหญ่ องศาการนั่งเป็นยังไงนะฮะ นี่ หัวหมอนอาจจะดูแข็งไปนิดนึงนะครับ นิดนึง เราจะพอเราแบบกระแทกเงี้ย เราจะรู้สึกนะครับผม แล้วก็ทางด้านบนเป็นไงสรีระ ถือว่าโอเคนะ แล้วการออกแบบของ เอ่อฮุนไดเนี่ยในหลายๆคันเวลาเรานั่งจะรู้สึกโปร่งนะฮะรวมทั้งบานกระจกแบบนี้เออ ตัว support ต้นขาเนี่ยถ้าเราอยากจะให้เขา support ถึงตรงกลางเนี่ยเราอาจจะต้องยืดขาสอดลงไปข้างด้านล่างตรงนี้นะครับข้างด้านล่างสอดได้นะมันเป็นโครงของตัวผู้นั่งต่อหน้าสองฝั่งนะครับมันก็เลยยังมี space ให้เราแบบแหย่ขาเข้าไปได้แล้วก็จะเห็นได้ว่า legroom ของผมเนี่ย พอเราปรับลงมาเยอะ ระยะฐานล้อ สองพันหกร้อยสิบ มิลลิเมตรก็ยังเหลือให้เรานั่งได้โดยที่ไม่ได้ชนอ่า แบบนี้ครับข้างบนก็มีไฟให้แล้วก็มือจับนะครับไฟจะเป็นแสงสีขาวเนาะแล้วก็ตัวม่านเนี่ยมาถึงหัวผู้นั่งตอนหลังแบบนี้เลยนะช่วยเพิ่มสุนทรียภาพในการเดินทางนั่นเองครับอืมเนี่ยด้านข้างวางแขนได้นะครับผม โอเคเลยแล้วก็ช่ององค์ช่องแอร์ของเขาช่องเสียบชาร์จ ยู เอส บี หนึ่งสล็อตแล้วก็ที่วางโทรศัพท์นั่นเองครับลอง ลงมาดูนี่ อืม โอเคนะ เป็นสรีระที่เราวางแขนได้เลยโดยที่แบบแขนเราไม่ตกไปแล้วก็เป็นที่วางแก้วน้ำแบบนี้นั่นเองครับด้านข้างผมสามารถวาง iPhone สิบสอง Pro Max ได้นะครับโดยที่มันไม่ต้องยัดอะเออวางได้พอดีเป๊ะเลย ผู้โดยสารตอนหน้าฝั่งซ้าย อืม นี่มา trim เทอมลวดลายนะครับตรงเนี้ย มันมีความรู้สึกสัมผัสมันคล้ายๆกันหนังนะแต่ไม่ใช่นะครับเป็นพลาสติกขึ้นรูปเนาะกระจกนี่แล้วก็โลโก้ของตัวลำโพง Bose นั่นเองครับ อืมเนี่ยเขาพยายามทำให้มันแบบเหมือนกันกับ มี detail ของ material นะครับแต่ก็ยังเป็นพลาสติกขึ้นรูปเหมือนกันเนาะตรงนี้ก็จะเป็น soft touch นะครับแล้วก็จะเป็นขึ้นได้ด้วยสีแดงตัวเบาะ seat เนี่ยจะเป็นการปรับแบบ manual นะครับของผู้โดยสารตอนหน้าฝั่งซ้ายนะแล้วก็เนี่ยเห็นไหมทุกอย่างจะเป็น manual แบบนี้ทั้งหมดเลย trim N-Line ครับเดินด้ายสีแดงตามส่วนต่างๆแล้วก็จะมีนี่สัญลักษณ์ตรงกลางแล้วก็ตรงเนี้ยปรับเป็น N-Line จะเป็นเหมือนคล้ายๆหนังกลับนะสวยๆเลย แผงคอนโซลตรงเนี้ยเป็นหนังหมดเลยนี่ตรงนี้เป็นหนังหมดเลยนะครับทางด้านบนตรงนี้เป็นชิ้นงานพลาสติกนี่ตรงนี้พลาสติกนะครับ ตรงนี้ก็จะเดินด้วยสีแดง N-Line กรอบตรงนี้ทำมาเป็นสีดำ gloss นะครับตัดกันได้สวยมากๆแล้วก็ ambient light สีแดงตรงที่วางของมีทำปั๊มใส่ใจอะเล็กๆน้อยๆนะครับตรงนี้จะเป็นยางผู้โดยสารตอนหน้า นี่ detail ก็ประมาณนี้นะครับผมที่เปิดแล้วก็ปุ่มล็อกรถจะอยู่ตรงนี้พับกระจกกระจกออโต้ไฟฟ้า น่าจะตำแหน่งเดียวนะครับผมแล้วก็ปุ่มล็อกกระจกนั่นเองที่ใส่ของแล้วก็ trim เขาจะเป็นแบบนี้โลโก้ Bose นะครับผมแล้วที่วางแก้วเบาะปรับไฟฟ้าจะมีให้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับปรับได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกโอ้ปรับได้แปดตำแหน่งนะครับเพราะว่ากดตรงนี้จะเป็นตัวเบาะลงไปดีไซน์ตัวเบาะก็สวยไม่แพ้กันครับมี เอ่อกิมมิครายละเอียดแล้วก็เลือกวัสดุมาดีมากๆแป้นเบรกแป้นคันเร่งเป็นแบบปกตินะครับปิด traction อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ปุ่ม power จะอยู่ตรงนี้ ซึ่งเขามีทำ trim ที่เป็นสีแดงสวยๆแบบนี้เลย ตัวพวงมาลัยขนาดกำลังดีเลยมีโลโก้ N-Line แล้วก็ทำดีไซน์เป็นแบบออกเทาดำนะครับ สวยๆเลย แล้วก็มี paddle shift ข้างหลังให้นะครับ บวกลบตรงนี้ แล้วคำสั่งเสียงปรับ key function แล้วก็เห็นปะมีตัวล็อกเลนให้ด้วยนะครับ ปรับตาม follow คันหน้า ตัวพวงมาลัยจะเป็นการปรับแบบ manual นะครับ ก็ปุ๊บลงมาอย่างนี้แล้วก็ดันเข้าปุ๊บออกโอ้ได้เยอะอยู่นะ แล้วก็ขึ้นโอ้ขึ้นขึ้นเยอะเลย แล้วก็ลงแบบนี้นั่นเองครับ ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวหน้าจอเรือนไมล์นะครับ ที่มีการแจ้งเตือน แล้วก็ถ้าเราขับอยู่บนท้องถนนเนี่ยเขาก็มีเอ่อแสดงทางการมองของตัวกล้องทางด้านข้างรถนั่นเองครับ อันนี้คือฉลาดมากๆ แล้วก็หน้าจอ Entertainment ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วที่มีลวดลายสวยๆแบบนี้เลยนะ โอ้โห คือตรงกลางเนี่ยดูซิ่งมากครับ แผงคอนโซลทำมาดูdetail ใส่ใจรายละเอียดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขารองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้วยนะ ถัดลงมาครับจะเป็น Hard Key ที่ผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังชอบการกดแบบนี้อยู่ การปรับ temp นะครับ การปรับความแรงของพัดลม ปรับโหมดต่างๆนะครับผม แล้วก็จะมีคีย์ลัดให้อยู่ตรงนี้ ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับ มี Navi built-in มาด้วยนะ ทางด้านล่าง ยู เอส บี Type A หนึ่ง สล็อตนะครับผม Power สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ แล้วก็ ยู เอส บี Type C นั่นเองครับ นี่มีแท่นชาร์จ wireless มาให้ด้วยนะ แล้วก็หัวเกียร์โคตรสวยเลย เป็น N-Line แบบนี้นะครับทำ trim มาโหเท่มากๆครับ เบาะเป่าลมร้อนลมเย็นคู่หน้านะครับ อืม มีกดดูกล้องจากตรงนี้ได้ แล้วก็การเข้าเกียร์ มันพอดีมือ sizing กำลังดีเลยนะ Drive Mode นี่กดจากตรงนี้ได้นะครับผม แล้วก็หมุนเพื่อเปลี่ยนก็ได้เช่นเดียวกัน เบรกมือไฟฟ้า ออโต้โฮที่วางแก้วนะครับ ทรงออกแนวสี่เหลี่ยมหน่อยๆนะ ตรงนี้มีไฟให้ทางด้านล่างด้วยสีน้ำเงินนะครับ เบาะก็ข้างในอาจจะไม่ได้มีอะไรนะนี่เห็นปะตรงนี้หุ้มหนังมาหมดเลย ทางด้านบนกระจกตัดแสงอาจจะเป็น manual อยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีตัวชุดลำโพงมีการเปิดม่าน เปิดฟงเปิดไฟ ไฟจะเป็นแสงสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้มีไฟให้ไหม ไม่มีแฮะ ตรงนี้ล่ะ มีไฟไหมปึ๊บ ไม่มีไฟให้นะครับ แล้วก็ trim ทางด้านบนเนี่ยจะทำมาเป็นสีเทาดำแบบนี้เลย ม่านก็เปิดอัตโนมัติ
พร้อมอีก สอง line-up พิเศษจาก Hyundai IONIQ N Line กับ Hyundai IONIQ ไฟว์ N Line ด้วยแบตเตอรี่ใหม่ขนาด แปดสิบสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมงที่สามารถวิ่งไกลได้สูงสุด ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ราคา หนึ่งล้ เก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท และ Hyundai Kona N Line กับแบตเตอรี่ หกสิบหก กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่สามารถวิ่งไกลได้สูงสุด สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี แต่ตัวนี้ยังไม่ได้มาจำหน่ายเพียงแค่มาดูตลาดว่าทางบ้านเราสนใจหรือเปล่า ฝั่งรถครอบครัวขนาดใหญ่อย่าง Hyundai Staria Elite Plus ที่มีการอัปเกรดระบบความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาเป็น Hyundai SmartSense และ Hyundai Palisade รถครอบครัวอเนกประสงค์ที่จะพาเราเดินทางไปได้อย่างสะดวกสบายทุกที่ ซึ่งบริเวณภายในบูธมีเจ้าหน้าที่ Product Genius ที่คอยให้คำแนะนำข้อมูลได้อย่างครบถ้วน และพื้นที่รองรับสำหรับคุณหนูๆได้ทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้คุณพ่อและคุณแม่ได้สลับกันดูรถอย่างเต็มที่ ให้คุณเป็นเจ้าของรถยนต์ Hyundai IONIQ ได้อย่างง่ายด้วย Hyundai Spark Offer รับส่วนลดสูงสุด สามแสนสามหมื่น บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุดนาน แปดสิบสี่ เดือน สำหรับลูกค้าที่จองและรับรถระหว่างวันที่ หนึ่ง มีนาคมถึง หก เมษายนนี้เท่านั้น
นี่แหละครับสำหรับบูธฮุนไดผมอยากให้เพื่อนๆได้ลองมาสัมผัสลองมาเดินผ่อนคลายดูว่าครอบครัวเราลูกเราแฟนเราภรรยาเราเนี่ยอยากจะได้รถสไตล์ไหนแบบไหนนะครับฮุนไดเขาจัดมาให้เต็มแบบนี้